มันก็ขาดช่วงไม่ไม่มีรายได้อะไรเลยครับ แล้วทีนี้ อยากฝากเสียงสะท้อนไปถึง ผู้มีอำนาจในส่วนของภาครัฐให้มาช่วยเหลือ
ครับคุณผู้ชมครับนี่คือบรรยากาศสดจากหอประชุม
หรือว่าเยียวยาเพราะว่ามันขาดรายได้แล้วไม่มี
ขอนแก่นนะครับ เป็นบรรยากาศการประชุมใหญ่ของพรรคก้าวไกลซึ่งจะเกิดขึ้นใน
ไม่มีระยะเวลาและไม่มีกำหนด
อีกสักครู่นี้ตอนนี้ผมอยู่ บริเวณด้านในหอประชุมนะครับซึ่ง ถ้าคุณผู้ชมเห็นก็จะมีสมาชิกพรรคต่างๆนะครับสสของพรรคหรือแม้แต่ กลุ่ม ที่เป็นสาขาพรรคนะครับก็ทยอยเดินทางเข้ามาที่หอประชุมแห่งนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมที่จะให้ดูบรรยากาศด้านในหอประชุมเนื่องจากว่าอีกสักครู่หนึ่งสื่อมวลชนก็จะต้อง ออกจากห้องนี้นะครับเนื่องจากว่าเป็นการประชุมภายในของพรรคแล้วก็จะมีการประชุมไปจนถึงเวลา ประมาณสัก สิบสามนาฬิกานะครับก่อนที่ช่วงเย็นวันนี้ก็จะมีกำหนดการนะครับผมเปิดกำหนดการอย่างนี้ว่าเป็นการปราศัยของหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคก็คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์และคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนรวมถึงจะมีการ ปราศัยของว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นซึ่งคาดว่าก็คงเป็นการเปิดตัว ที่นี่นะครับ ขอนแก่นก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ก่อนหน้านี้ หลายๆพรรคการเมืองก็เป็นหมุดหมายที่ ใช้พื้นที่จังหวัดขอนแก่นในการเป็นประตูอีสานในการประชุมใหญ่ในการลงพื้นที่นะครับ เพราะว่าจังหวัดขอนแก่นเองก็ถือว่าเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญของภาคอีสาน โดยเฉพาะพื้นที่ของ เขตเมืองนะครับที่ ก่อนหน้านี้พรรคก้าวไกลเองก็ เคย ส่ง ผู้สมัครในนามของพรรคอนาคตใหม่ ให้ดูบรรยากาศนะครับอาจจะไม่สามารถเดินเข้าไปในส่วนที่เป็น ส่วนการประชุมได้ แต่ว่าบรรยากาศ ที่บริเวณหน้างานเมื่อสักครู่ผมเองก็พาคุณผู้ชมไปดูแล้วนี่เป็นบรรยากาศบริเวณภายในห้องประชุมซึ่งตอนนี้สมาชิกเองหรือว่าสสของพรรคเองสาขาของพรรคเองก็ทยอยเดินทางเข้ามาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เข้าสู่ส่วนของวาระการประชุมก็ให้สื่อมวลชนเข้ามาเก็บภาพบรรยากาศแล้วก็
ปฏิบัติการ ไอ โอ หรือปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารโดยกองทัพไทย
ดูบรรยากาศโดยรอบ
มาแล้วหลายสิบปีตั้งแต่ที่ยุไทยทำสงครามเย็นกับสหรัฐ
บริเวณการประชุม
ปฏิบัติภารกิจสร้างผีคอมมิวนิสต์ปราบปรามผู้เห็นต่างทางการเมือง
ซึ่งผมเองก็อยู่ในจุด ด้านบนนะครับในการเก็บภาพมุมสูง
มาจนถึงด้อยค่ากลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดง แผ่ขยายแนวคิดเผาบ้านเผาเมือง ก่อการร้าย เขาจะเผาบ้านเผาเมืองอีกไหม จนกลายเป็นกลไกสำคัญในการสร้างความชอบธรรม
การประชุมของพรรคก้าวไกลวันนี้เป็นการประชุม
ในการสลายการชุมนุม ในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม
สามัญใหญ่นะครับ ประจำปีเดี๋ยวให้ ซูมดูเวทีนะครับ
ภายใต้รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เราพบเอกสารหลายฉบับยืนยันว่า
นี่เป็น เวทีที่เข้าใจว่าจะมีการ
มีปฏิบัติการ ไอ โออย่างต่อเนื่องแต่เมื่อพรรคอนาคตใหม่
ประชุมในวันนี้แล้วก็จะใช้ในการ
ต่อมาเป็นพรรคก้าวไกล เผยโฉมหน้าปฏิบัติการไอ
ปราศัยใน
โอ ในการอภิปรายหลายครั้ง
ช่วงเย็นวันนี้นะครับ ซึ่งกำหนดการที่ทางพรรคก้าวไกลได้แจ้งสื่อมวลชนคือการ
ก็มีความพยายามเปลี่ยนชื่อหน่วยไอโอเป็นคณะทำงานปฏิบัติการข่าวสารประชาสัมพันธ์
ปราศัยของหัวหน้าพรรคแล้วก็ เลขาธิการพรรครวมถึงว่าที่ผู้สมัคร
และ และพัฒนามาเป็นศูนย์ปฏิบัติการข่าวสารจนกระทั่งปัจจุบันหน่วย
ของ พรรคก้าวไกล ในจังหวัดขอนแก่น
ไอ โอ มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาพิธาก็ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนนะครับว่า
ศูนย์ปฏิบัติการสารสนเทศ ขึ้นตรงกับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก มีที่ตั้งอยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบกถนนราชดำเนินนอกกรุงเทพมหานคร
มีความพร้อมในการ รับการเลือกตั้งซึ่งไม่รู้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
สถานที่ทำงานของผู้บัญชาการทหารบก
แต่พรรคเองก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับทั้งการจัดหาผู้สมัคร
หรือใจกองทัพ
ทั้งการเตรียมความพร้อมในการหาเสียงยุทธศาสตร์ต่างๆรวมถึงการเลือกตั้งของผู้ว่ากทมที่
ไม่ว่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นอะไรก็ตาม เนื้อหาภารกิจยังคงเดิมคืองาน ไอ โอ
อาจจะมาถึงในเร็วๆนี้
มีทั้งภารกิจขาวหรือภารกิจโฆษณาชวนเชื่อ
ซึ่ง ทางพรรคก็ยืนยันมาตลอดนะครับว่าการเปิดตัวผู้สมัครผู้ว่ากทมนั้น
สร้างความนิยมให้กองทัพและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และ
อาจจะยังไม่เกิดขึ้นหากไม่เข้าสู่ในช่วงเวลา
มาด้อยค่าใส่ร้าย ความเกลียดชัง
ใกล้ๆเลือกตั้งนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ากลัวผู้สมัครนั้นเกิดอาการที่เรียกว่าช้ำนั่นเองนะฮะ ผมอาจจะอยู่ค่อนข้างไกลก็จะเห็นบรรยากาศโดยรวมประมาณนี้นะครับเพราะว่าด้านในเป็นพื้นที่ของสมาชิกพรรคสาขาพรรคแล้วก็สสของพรรคที่ทยอยเดินทางเข้ามาแล้วก็ใกล้ที่จะถึงเวลาในการเปิดประชุมใหญ่แล้วนะครับ ในช่วงเวลาประชุมใหญ่ก็สื่อมวลชนก็จะไม่ได้อยู่ในห้องนี้นะครับเนื่องจากเป็นการประชุมภายในพรรค
วิธีปฏิบัติงานหน่วยทหารจะจัดชุดปฏิบัติการข่าวสารชุดละ ยี่สิบห้านาย ประกอบด้วยตัวแทนหลักระดับหน่วยร้อย และตัวแทนระดับปฏิบัติการระดับ
นี่ฮะนี่เป็นบรรยากาศสดจากขอนแก่นนะครับ
ตัวแทนหลักจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท และตัวแทนระดับปฏิบัติการจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท บวกกับค่าข่ายอีกชิ้นละ ห้าร้อย บาท โดยนายทหารหนึ่งนายจะต้องมีการรับผิดชอบ account ไอ โอ จำนวน สี่ account ทำไปเพื่ออะไร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามกองทัพตั้งงบประมาณรายจ่ายค่าตอบแทนเหล่าทหาร
นี่เป็นบรรยากาศ
ไอ โอ อยู่ที่ สิบเจ็ดล้านสามแสนสี่พันสองร้อย บาท และในปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับคุณผู้ชมผมสรุปให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้นะครับวันนี้พรรคก้าวไกลจัดประชุมใหญ่
ใช้งบประมาณรายจ่าย ล้านห้าแสน
ที่ขอนแก่น ซึ่งนับว่าเป็นการประชุม
ห้าร้อยหกสิบห้านี้
ใหญ่ที่น่าจับตาอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะการใช้พื้นที่จังหวัดขอนแก่นในการประชุมใหญ่ก่อนหน้านี้พรรคที่ใช้
เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสองล้าน เพิ่มขึ้น
เป็นพื้นที่การประชุมใหญ่
จากศูนย์ปฏิบัติการที่แผ่ขยายไปตามสาขา
ก็คือพรรค พลังประชารัฐซึ่งวาระสำคัญตอนนั้นคือการเปลี่ยนตัวเลขาธิการพรรค
มีคำสั่งเพิ่มชุดปฏิบัติการข่าว
ครั้งนี้พรรคก้าวไกลมาใช้พื้นที่ขอนแก่นในการเปิดตัวผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสของ
ชุดละยี่สิบห้านาย
พรรคนะครับในจังหวัดขอนแก่นรวมถึงการปราศัยซึ่งนับว่าเป็นการปราศัย ครั้งแรกๆเนี่ยนะฮะ สัปดาห์หน้ามีรายงานว่าพรรคเพื่อไทยก็จะจะประชุมใหญ่ที่ขอนแก่นเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็ เข้าใจว่าหลายๆพรรคการเมืองก็จะใช้พื้นที่ขอนแก่นในการเป็นหมุดหมายประตูสู่อีสานในการเปิดตัวผู้สมัครต่างๆในการ จัดการประชุมใหญ่ต่างๆบรรยากาศ ก็ต้องเรียกว่าการลงพื้นที่ต่างๆเนี่ย คล้ายๆกับว่าอาจจะมีเลือกตั้งนะครับแต่ว่านายกรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็ปฏิเสธว่าจะยังคง ไม่ยุบสภาเพราะว่าบอกไปหลายครั้งแล้ว แต่กลิ่นอายของ บรรยากาศเลือกตั้งก็ มาแรงทุกทีนะครับโดยเฉพาะการเปิดตัวผู้สมัครของหลายๆพรรคการเปิดตัวแคนดิเดตพรรคต่างๆก็ต้องจับตานะครับ วันนี้ผมเองก็จะเกาะติดที่นี่ไปจนถึงช่วงเวลาสิ้นสุดการประชุมใหญ่ในช่วงเวลาประมาณสัก สิบหกนาฬิกานะครับ พรุ่งนี้เราจะตามไปลงพื้นที่กับทาง คณะก้าวหน้าซึ่งจะลงพื้นที่ในส่วนของการเลือกตั้งอบต.ก็เป็นอีกหนึ่งสนามการเลือกตั้งที่อาจจะต้องจับตานะครับคุณผู้ชม บรรยากาศการประชุมใหญ่ก็ประมาณนี้ถ้ามีวาระสำคัญหรือวาระที่ต้องจับตามีข้อมูลที่น่าสนใจช่วงเย็นเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้งนะครับผมให้ดูบรรยากาศประมาณนี้ ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดเราจะ รายงานให้คุณผู้ชมทราบผ่านทุกช่องทางกดติดตาม The Standard ไว้นะครับ